ห้า เรื่องที่ควรทำเพื่อปกป้องข้อมูลส่วนตัว สวัสดีทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้นำเนื้อหาสาระเกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ เป็น ห้า เรื่องที่ควรทำซึ่งเผยแพร่โดยธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ ใน ห้า เรื่องมีอะไรบ้าง หนึ่ง ก็คือไม่โพสต์ข้อมูลส่วนตัว เช่น เลขบัตรประจำตัวประชาชน วันเดือนปีเกิด เบอร์โทร ลงบนโลกออนไลน์ สอง ตั้งรหัสผ่านที่คาดเดาได้ยาก ไม่ใช้ซ้ำ แล้วก็หมั่นเปลี่ยนรหัสผ่านอยู่เสมอ สาม ไม่บันทึกเลขบัตรเครดิต หรือผูกบัญชีธนาคารกับเว็บไซต์และแอปพลิเคชันต่างๆ สาม ระวังอีเมล หรือลิงก์หลอกลวงที่ให้กรอกข้อมูลส่วนตัว หากไม่แน่ใจเนี่ยจะต้องเช็คกับหน่วยงานที่ถูกแอบอ้างก่อนเสมอนะครับ และห้าเนี่ยควรจะออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเสร็จสิ้นการใช้งาน โดยเฉพาะบนอุปกรณ์ที่ใช้ร่วมกับผู้อื่นนั่นเองนะครับ